มาแล้วพี่น้อง ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดง ไปกินนำกัน ต้มปลาข่อใหญ่ใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกมาฝากครับ กลับมาเยี่ยมบ้านสงกรานต์ครับ ได้เมนูแซ่บเลยครับผม ไปกินนำกันครับ ฟังเสียงไก่ครับ ไก่ขันเต็มอยู่ ต้มน้ำใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ข่า ใส่เกลือลงไปครับ ให้มันเดือดครับพี่น้อง เดือดแล้วเราก็ใส่นี่ครับ ตอนปลา เอาหัวเนื้อปลาข่อลงไปครับพี่น้อง กับบรรยากาศบ้านๆ ครับ เสียงไก่ขันเต็มเลยครับ เสียงนกก็มีพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วบ่ต้องคนครับ ปิดฝาไว้ครับ แล้วก็ต้มให้มันเดือดครับพี่น้อง ใส่มะขามเปียกลงไปนำเด้อ จักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอามดแดงมาใส่ครับ ต้มให้มันเดือดให้มันสุกก่อนพี่น้อง กลับมาเยี่ยมบ้านก็ต้องเมนูนี้ครับ ใส่บักพริกลงไปครับพี่น้อง แล้วก็พริกสดพริกแห้งลงไปครับ ต้มปลาเฮามีสีสันจักหน่อย นี่ครับ ลงไปเลยครับ ตัวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่มันครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ตามด้วยไข่ครับ เอาไข่มดแดงลงไปครับ ไข่ก็สิเริ่มบ่มีไข่ตรงแล้วพี่น้อง สิมีแม่เป้งรวมมานำครับ โอ้ ยิ่งเข้ากันเลยครับ แม่เป้งกับไข่กับตัวครับ ใส่ไปด้วยกันเลย เมนูแซ่บแล้วครับ มื้อนี้ครับ มาเยี่ยมบ้านครับ เอาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งครับ มีอย่างบ้านอย่างซองเฮาครับ ก็สิมีเมนูอื่นเป็นไปบ่ได้ครับ นอกจากเมนูต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง อู้ เป็นตาแซ่บครับ มาเด้อ มากินกันครับ ทำกับข้าวไปนำ ฟังเสียงไก่ขันไปนำครับ พริกขั่ว พริกแห้งขั่วบ่ สุกหรือยัง ต้มปลาข่อใหญ่ใส่ไข่มดแดงเรา เปิดเด้อพี่น้อง เปิดเด้อ ป๊าบ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก มาเด้อครับ มากินนำกันเด้อ ต้มปลาข่อใหญ่ใส่ไข่มดแดง พะนะเพิ่นว่า มาปรุงรสชาติครับพี่น้อง มันขาดเหลือเราก็ใส่ลงไปครับ น้ำปลาจักหน่อย ใส่ผงนัวลงไปนะครับ ตอนใส่ผงนัวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ เรียบร้อย เท้าขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ ดูนะ มาเด้อ มาเด้อ ไป ไปกินนำกันครับพี่น้อง เอาแล้ว ก่อนสิยกลงนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับ โรยต้นหอมเนี่ย นี่ แล้วนะครับพี่น้องครับ ต้มปลาค่อใหญ่ใส่ไข่มดแดงครับ มาเด้อครับ มาแซ่บนำกันครับ เมนูอาหารอีสานแซ่บบ้านเฮาครับ ปีใหม่มายามบ้านครับพี่น้อง มาเลย ช่วงนี้ปลากำลังแซ่บกำลังนัวครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ